สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นเบญญานะคะ ชื่อจริงเบญญาภาโลแก้ว อยู่โรงเรียนเบญจมมหาราชค่ะ ได้คะแนนเคมี A-level 92.5 คะแนนค่ะ หนูเรียนกับครูบิ๊กตั้งแต่ประถมค่ะ คอร์ส J1 J2 มาเรียนตอนม.ปลายเป็นคอร์ส Organic 2 เพื่อสอบเข้า เอ้ย เพื่อสอบใน TCHO ค่ะ พี่แม็กสอนดีมากเลยค่ะ พี่แม็กแบบอธิบายดีมาก แล้วหนูก็จริงๆ เวลาเห็นพี่แม็กหนูก็จะ stop แล้วก็ทำเองก่อน แล้วก็ค่อยฟังเฉลยพี่แม็ก แล้วก็พี่แม็กอธิบายได้ละเอียดมากค่ะ แล้วก็เข้าใจมากด้วย จากหนูที่ไม่ชอบออร์แกนิกก็มาชอบออร์แกนิกเพราะคอร์สออร์แกนิก2ออบิกค่ะ เรียนกับครูบิ๊กนะคะ หนูเรียนตั้งแต่ประถมแล้วค่ะ ตอนประถมหนูได้เรียนต่อจากพี่หนูก็คือพี่หนูมาเล่าว่าสนุก หนูก็เลยไปเรียนตาม แล้วหนูก็รู้สึกว่ามี trick การจำที่ทำให้เราจำได้จริงๆ แล้วก็เล่าเรื่องผีที่ทำให้เราสนุกด้วยระหว่างเรียน แล้วก็ ชอบในการเรียนออบิกค่ะ ตอนที่รู้คะแนนนะคะ ก็อย่างแรกก็คือเราตรวจคะแนนมากันแล้ว เราก็พอจะประมาณค่าได้แล้วว่าก็คงได้ประมาณนี้ แล้วก็ตอนอยู่ในห้องสอบก็ทำทัน แล้วก็รู้สึกว่าก็น่าจะได้คะแนนที่ดีประมาณหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่าหนูอาจจะพลาดนิดนึงตรงข้อกา ก็อยากให้ทุกคนดูตารางธาตุดีๆนะคะ ว่าเลขมวลกับเลขอะตอมอยู่ตรงไหน ไม่งั้นก็จะพลาดเอาเลขอะตอมไปตอบมนุษย์แล้วก็เสียไป1ข้อฟรีๆ บทที่คิดว่ายากที่สุดสำหรับหนูในข้อสอบแล้วกันนะคะ น่าจะเป็นบทไม่มีค่ะ <laughs> ไม่มีหนูว่าก็ปีนี้หนูรู้สึกว่าก็โอเคทุกบทค่ะ ไม่ได้ออกยากมาก แล้วก็ออกวิเคราะห์ด้วย ซึ่งหนูก็ชอบออกข้อสอบที่ออกแนววิเคราะห์มากกว่าการจำค่ะ เทคนิคการทำข้อสอบของหนูนะคะ หนูจะไปทำข้อเขียนก่อนค่ะ ใช้เวลากับข้อเขียนไม่เกิน 30 นาที แต่ว่าตอนสอบจริงๆ หนูใช้ไปแค่ 20 นาทีค่ะ แล้วก็ข้อไหนถ้ายากมากๆ เราก็ให้อ่านโจทย์ดีๆก่อน เพราะบางทีโจทย์มันก็จะหลอกเรา อ่านดีๆ สัก1รอบ 2 รอบ แล้วก็ทำช้าๆ เช็คดีๆ ประมาณนั้นค่ะ เพราะว่าข้อเขียนคะแนนมันเยอะ แล้วก็ไม่สามารถเดาได้ ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนตั้งสติ แล้วก็ใช้เวลากับข้อเขียนให้พอดีด้วยค่ะ จะได้ไม่ไปกินเวลาข้อกาค่ะ หนูนะคะ หนูเลือกถ้าติดนะคะ หนูจะเลือกคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีค่ะ ฝากถึงน้องๆรุ่นถัดไปนะคะ ก็วิธีการเรียนเคมีให้ดีนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องจำแล้วก็รีบเรียนให้จบ แต่อยากให้ใช้ความเข้าใจมากกว่า เวลาเรียนเสร็จก็นำมาทวนทำการบ้านด้วยค่ะ แล้วก็จะทำให้เรามี skill ที่ดีขึ้นในการทำข้อสอบ แล้วก็กระชับเวลาได้ดี จะได้ทำข้อสอบทัน ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ เด็ก 69